วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นางลำควรวิเศษหมื่นประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ส่วนประกอบของเครนที่ใช้ก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงตกทับรถไฟขบวนด่วนพิเศษขบวน ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีขณะกำลังแล่นผ่านช่วงกมรถไฟที่ สองร้อยยี่สิบ หลักเก้า หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านถนนคด ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ทำให้เกิดไฟลุกไหม้และรถไฟตกราง เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทุกรายไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์กับทรงรับผู้เสียชีวิตไว้เป็นศพในพระบรมราชานุเคราะห์ กับพระราชทานเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือในการจัดการศพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ประชาชนและคณะบุคคลเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา องค์การบริหารส่วนตำบลประณีตจังหวัดตราด เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนวัดชัยภูมิ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยศิลปากร โรงเรียนราชดำริ โรงเรียนจิตรลดา ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชลบุรี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำนักพระราชวังเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ วันนี้นะครับใครที่ถือทองไว้ในมือยิ้มแก้มปริไปตามๆกันเพราะว่าทองไทยครับทำสถิตินิวไฮ ตามตลาดต่างประเทศในทองรูปพรรณนะขายออกทะลุบาทละ
อืม
เจ็ดหมื่น ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานการณ์ราคาทองคำวันนี้นะครับสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ทองรูปพรรณเนี่ยนะครับท้ายที่สุด ปิดตลาดวันนี้เปลี่ยนแปลงไป สิบแปด ครั้งด้วยกันนะครับสุดท้ายบวกมาวันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาททองคำแท่งขายออกที่บาทละ เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาท ไม่ใช่สิทองคำแท่งขายออกที่บาทละ หกหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทส่วนทองรูปพรรณครับขายออกที่บาทละ เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาทก็เท่ากับว่าทองรูปพรรณวันนี้ทะลุไป เจ็ดหมื่น ทะลุ เจ็ดหมื่น แล้วนะฮะส่วนทองแท่งใกล้แตะระดับ เจ็ดหมื่น แล้วนะครับ